ห่างออกไปเพียงไม่กี่ไมล์จากใจกลางเมืองเซนต์หลุยส์ทางทิศตะวันออกของรัฐมิสซูรี มีเนินดินขนาดใหญ่ที่ปกคลุมด้วยหญ้าเขียวชอุ่ม ผุดขึ้นมาจากพื้นดินอย่างโดดเด่น ขณะที่โดยรอบนั้นมีเนินเล็กๆอีกหลายแห่งกระจายตัวอยู่ราวกับกลุ่มดาวที่อยู่บนผืนดิน ซึ่งทั้งหมดนี้ไม่ใช่ภูมิทัศน์ที่เกิดขึ้นตามธรรมชาติ แต่เป็นซากปรักหักพังของคาโฮเกีย เมืองโบราณที่ครั้งหนึ่งเคยยิ่งใหญ่ที่สุดในอเมริกาเหนือ และถือเป็นศูนย์กลางสำคัญของอารยธรรมลึกลับ ที่ในปัจจุบันแทบไม่มีใครเคยได้ยินชื่อมาก่อน คำถามก็คือ ใครคือผู้ที่สร้างเมืองแห่งนี้ขึ้นมา พวกเขาสร้างมันขึ้นมาเพื่ออะไร และเหตุใดจึงละทิ้งมันไปก่อนที่โคลัมบัสจะเดินทางมาถึงโลกใหม่ด้วยซ้ำ ปัจจุบันทีมนักวิจัยได้ร่วมมือกับลูกหลานของผู้สืบเชื้อสายจากอารยธรรมนี้ โดยอาศัยเทคโนโลยีและหลักฐานทางวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ เพื่อเปิดเผยความลับที่ถูกฝังกลบไว้ใต้ผืนดินของเมืองที่สาบสูญ และสิ่งที่พวกเขากำลังค้นพบ อาจเปลี่ยนแปลงความเข้าใจของเราที่มีต่ออารยธรรมโบราณนี้ไปตลอดกาล ผู้คนที่สร้างเมืองคาโฮเกียขึ้นมา เป็นส่วนหนึ่งของอารยธรรมโบราณที่ในปัจจุบันเรารู้จักกันในชื่อ วัฒนธรรมมิสซิสซิปเปียน ซึ่งเป็นกลุ่มชนพื้นเมืองอเมริกัน ที่เคยอาศัยอยู่ในช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช 800 ถึง 1600 โดยแผ่ขยายทั่วพื้นที่ซึ่งปัจจุบันคือแถบมิดเวสต์และตะวันออกเฉียงใต้ของสหรัฐอเมริกา ซึ่งต่างจากภาพจำที่หลายคนมักนึกถึงชาวอเมริกันพื้นเมือง ว่าเป็นกลุ่มเร่ร่อนขนาดเล็ก ที่อาศัยอยู่แบบเรียบง่ายและเคลื่อนย้ายไปเรื่อยๆ ผู้คนในวัฒนธรรมมิสซิสซิปเปียน กลับใช้ชีวิตในเมืองที่ถูกวางผังมาอย่างเป็นระบบ โดยมีศูนย์กลางอยู่ที่เนินดินขนาดมหึมา ลานพิธีกรรมขนาดใหญ่ และระบบเกษตรกรรมที่มีความซับซ้อน โดยพืชหลักที่ปลูกได้แก่ข้าวโพด ฟักทอง และถั่วหลากชนิด ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงโครงสร้างทางสังคมที่เจริญรุ่งเรืองอย่างมาก และในบรรดาเมืองทั้งหมดภายใต้อารยธรรมมิสซิสซิปเปียน ไม่มีเมืองใดที่มีขนาดใหญ่หรือมีความสำคัญมากไปกว่าคาโฮเกีย ซึ่งเป็นศูนย์กลางอันยิ่งใหญ่ของโลกโบราณแห่งนี้ คาโฮเกียเป็นชุมชนพื้นเมืองอเมริกันที่มีขนาดใหญ่ที่สุดทางตอนเหนือของหุบเขาเม็กซิโก โดยจากหลักฐานที่มีอยู่ทำให้นักวิจัยเชื่อว่า เมืองคาโฮเกียอาจครอบคลุมพื้นที่ราว 5-6 ตารางกิโลเมตร ซึ่งถือว่าใหญ่กว่าชุมชนใดๆในทวีปอเมริกาเหนือ ก่อนที่ชาวยุโรปจะเดินทางมาถึงอย่างเทียบกันไม่ติด และในช่วงที่รุ่งเรืองที่สุดราวปีคริสต์ศักราช 1100 คาโฮเกียคือมหานครที่เต็มไปด้วยชีวิต ผู้คนอาศัยอยู่รวมกันมากกว่า 15,000 คน บรรดานักวิจัยยังได้ค้นพบหลักฐานของการก่อสร้างอนุสรณ์ขนาดมหึมา โครงสร้างสังคมที่ซับซ้อน และการวางผังเมืองอย่างเป็นระบบ ซึ่งทั้งหมดนี้สะท้อนถึงระดับความก้าวหน้าทางอารยธรรม ที่เมืองอื่นๆในอเมริกาเหนือยุคเดียวกันยังไม่สามารถเทียบเคียงได้ และนี่คือภาพของคาโฮเกียในสายตาของเราทุกวันนี้ แต่หากเราย้อนเวลากลับไปเมื่อ 1,000 ปีก่อน สถานที่แห่งนี้จะเต็มไปด้วยฝูงชนมากมาย มีพื้นที่บางส่วนที่ผู้คนแลกเปลี่ยนสินค้า มีพิธีกรรมทางศาสนาหลากหลายเกิดขึ้นในเวลาเดียวกัน ในสายตาของนักวิจัย หนึ่งในสิ่งที่โดดเด่นที่สุดของเมืองโบราณแห่งนี้ คือกลุ่มโครงสร้างดินขนาดใหญ่กว่า 100 แห่ง ที่ตั้งตระหง่านเหนือบริเวณลุ่มน้ำของแม่น้ำมิสซิสซิปปี และศูนย์กลางที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของทั้งหมดก็คือมองเมาส์ อนุสรณ์สถานที่สร้างจากดินซึ่งมีขนาดใหญ่ที่สุดในทวีปอเมริกาเหนือ และอาจใหญ่ที่สุดในทั้งทวีปอเมริกาเลยก็เป็นได้ นักวิจัยประเมินว่า ผู้สร้างชาวคาโฮเกียต้องขนดินมากถึง 15 ล้านตะกร้า เพื่อใช้ในการสร้างเนินยักษ์แห่งนี้ แรงงานที่ใช้ในการสร้างเนินต่างๆ ทั้งในและรอบเมืองคาโฮเกียนั้น เป็นสิ่งที่ยากจะจินตนาการถึง ไม่เพียงแต่พวกเขาต้องใช้เครื่องมือหินและไม้ เพื่อขุดดินออกจากพื้นที่บางแห่งเท่านั้น แต่ยังต้องขนดินเหล่านั้นด้วยมือทีละตะกร้า เพื่อนำไปก่อเป็นชั้นๆ ให้กับเนินต่างๆ ที่กระจายตัวอยู่ทั่วพื้นที่อย่างมีระบบอีกด้วย เนินแห่งนี้มีความสูงประมาณ 100 ฟุตหรือ 30 เมตร และบนยอดของเนินมองเมาส์ในอดีต ก็จะมีวิหารขนาดมหึมาตั้งตระหง่านอยู่ ซึ่งมีความสูงเพิ่มขึ้นไปอีกประมาณ 50-75 ฟุต หรืออาจมากกว่านั้น ดังนั้นทั้งเนินและวิหารรวมกันก็จะเป็นภาพที่งดงามตระการตาอย่างแท้จริง ขณะนี้นักวิจัยกำลังพยายามหาคำตอบว่าเหตุใดและอย่างไร เมืองแห่งนี้จึงค่อยๆพัฒนา จากเพียงแค่ชุมชนเล็กๆ กลายมาเป็นมหานครอันยิ่งใหญ่ ที่ชวนให้ผู้คนประหลาดใจอย่างลึกซึ้งได้ถึงเพียงนี้ ผู้คนเริ่มเข้ามาอาศัยอยู่ในพื้นที่บริเวณนี้มาแล้วอย่างน้อย 12,000 ถึง 14,000 ปี โดยส่วนใหญ่ในช่วงเวลานั้น พวกเขาดำรงชีวิตในฐานะนักล่า ผู้เก็บของป่า และชาวประมง จนกระทั่งในช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช 800 เราจึงเริ่มเห็นการก่อตัวของสิ่งที่เราเรียกว่า หมู่บ้าน ที่อยู่อาศัยถาวรที่ผู้คนเริ่มสร้างบ้านและตั้งหลักแหล่ง ใช้ชีวิตอยู่ประจำตลอดทั้งปี ในช่วงประมาณปีคริสต์ศักราช 1000 ชุมชนพื้นเมืองในอเมริกาเหนือหลายแห่งเริ่มสร้างระบบสังคมที่ซับซ้อน โดยมุ่งเน้นการปกครองทั้งในแง่ของศาสนาและการเมือง และในช่วงเวลาเดียวกัน คาโฮเกียก็กลายเป็นศูนย์กลางการค้าขาย การสักการะ และการปกครองที่สำคัญในโลกของวัฒนธรรมมิสซิสซิปเปียน แต่เพื่อที่จะเปิดเผยความลับเกี่ยวกับวิถีชีวิตของชาวคาโฮเกีย นักโบราณคดีได้ดำเนินการศึกษาลึกลงไปใต้ผิวดินของซากเมืองโบราณเหล่านี้ โดยการใช้เครื่องเอ็กซเรย์ที่สามารถมองลงไปใต้พื้นดินได้ ซึ่งจะไม่ทำให้เกิดการขุดค้นที่ทำลายล้างหรือรบกวนพื้นที่เลย เครื่องมือแม่เหล็กวัดการเบี่ยงเบนที่ละเอียดอ่อนในสนามแม่เหล็กของโลก พื้นที่ที่มีการเผาไหม้จะแสดงผลออกมาอย่างชัดเจน เพราะการเผาไหม้จะทำให้ดินมีความเป็นแม่เหล็กเพิ่มขึ้น แต่ทุกครั้งที่มีการขุดดินไปยังที่อื่น ไม่ว่าจะเป็นการสร้างเนิน การสร้างแนวป้องกัน หรือการขุดคลอง เราก็สามารถระบุสิ่งเหล่านี้ได้จากการสำรวจด้วยเครื่องมือแม่เหล็ก ลายเซ็นแม่เหล็กที่แตกต่างกันเหล่านี้ เมื่อรวมกันแล้วจะช่วยสร้างแผนผังของวิธีการที่เมืองคาโฮเกียถูกสร้างและจัดระเบียบ เป็นครั้งแรกที่เราจะสามารถบอกได้ว่า ย่านต่างๆอยู่ที่ไหน ที่นี่มีผู้คนอาศัยอยู่กี่คน และเมืองนี้ใหญ่แค่ไหน สิ่งที่เครื่องมือแม่เหล็กเปิดเผยออกมา คือการที่เมืองคาโฮเกียมีการวางแผนการเมืองที่รวมถึงการแบ่งพื้นที่เป็นย่านๆ โดยมีลานขนาดเล็กและอาคารต่างๆ ที่ถูกรวมกลุ่มเพื่อใช้ในวัตถุประสงค์ที่แตกต่างกันไป หนึ่งในพื้นที่ที่โดดเด่นที่สุดในเมืองนี้ คือการจัดเรียงของเสาไม้ในลักษณะวงกลมที่เรียกว่า วูดเฮน ซึ่งตั้งอยู่เพื่อให้ตรงกับการขึ้นของพระอาทิตย์ในช่วงเวลาที่สำคัญของปี เช่นวันเสมอภาคและวันวสันตวิสุวัต ซึ่งให้เบาะแสเกี่ยวกับความรู้ทางดาราศาสตร์และพิธีกรรมของผู้สร้างมัน มุมมองเหล่านี้ของเมืองที่ถูกฝังใต้ดินชี้ให้เห็นว่า เมืองคาโฮเกียอาจจะซับซ้อนกว่าที่เราคิด แต่ในช่วงกลางศตวรรษที่ 13 สิ่งต่างๆในเมืองใหญ่แห่งนี้เริ่มเปลี่ยนแปลงไป จนถึงปี 1250 เมืองคาโฮเกียเริ่มตกต่ำลง ไม่มีการสร้างเนินดินใหม่ และประชากรก็เริ่มลดจำนวนลงเรื่อยๆ นักวิจัยกล่าวว่า ดูเหมือนว่าในช่วงระยะเวลา 50-100 ปี ทุกอย่างค่อยๆหายไป แต่เราก็ไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้น หลักฐานที่พบแสดงให้เห็นว่าอาจมีเผ่าศัตรูในภูมิภาคนี้ บางคนเชื่อว่า ความขัดแย้งหรือความตึงเครียดทางการเมือง อาจเป็นสาเหตุที่ทำให้เมืองคาโฮเกียตกต่ำลง แต่บางคนก็เชื่อว่าธรรมชาติเองอาจมีส่วนเกี่ยวข้อง เพราะในช่วงเวลานี้ที่รู้จักกันในชื่อยุคน้ำแข็งเล็ก ได้ทำให้ภูมิภาคนี้มีสภาพอากาศที่หนาวเย็นและแห้งแล้งขึ้น การเก็บเกี่ยวข้าวโพดล้มเหลว ทำให้ประชากรจำนวนมหาศาลของคาโฮเกียอาจไม่สามารถหาอาหารมาเลี้ยงได้ เนื่องจากชาวมิสซิสซิปเปียนไม่มีการบันทึกเป็นลายลักษณ์อักษร ทำให้สาเหตุที่แท้จริงของการล่มสลายยังคงเป็นปริศนา แต่ถึงอย่างนั้น วัฒนธรรมมิสซิสซิปเปียนก็ไม่ได้หายไป แต่ได้พัฒนาไปในรูปแบบใหม่ ซึ่งในปัจจุบันชนพื้นเมืองหลายเผ่าต่างยึดถือมรดกของตนจากเมืองคาโฮเกีย โดยสืบทอดความรู้และประเพณีที่ลึกซึ้งนั้นต่อไป เมืองคาโฮเกียคือเรื่องราวที่ทรงพลัง เมื่อเราสามารถเข้าใจมันเป็นความสำเร็จทางวิศวกรรม เมื่อเราสามารถเข้าใจมันเป็นความสำเร็จของวิทยาศาสตร์พื้นเมือง มันจึงเป็นสถานที่ที่ทรงพลังอย่างยิ่ง สำหรับหลายๆคนแล้ว เมื่อพวกเขานึกถึงอารยธรรมที่เจริญก้าวหน้าทั่วทวีปอเมริกา จิตใจของพวกเขาจะหันไปที่ชาวอินคา ชาวมายา หรือชาวแอซเท็ก แต่เมืองคาโฮเกียยังคงยืนหยัดเป็นเครื่องเตือนใจว่า สังคมที่ซับซ้อนเคยมีอยู่ทั่วทั้งทวีป ก่อนการติดต่อกับชาวยุโรป เรากำลังเรียนรู้มากขึ้น เกี่ยวกับความซับซ้อนและความยืดหยุ่นของอารยธรรม ที่มีอิทธิพลต่อภูมิทัศน์ของอเมริกาในวิธีที่ลึกซึ้งกว่าเดิม